โอเคครับสวัสดีท่านผู้ชมกันช่วงเย็นนะฮะตอนนี้นะครับก็ใกล้จะปิดร้านแล้วพอดีนะครับกับคันนี้นะครับสำหรับรถ Volvo นะครับ เอ็กซ์ ซี หกสิบ นะฮะ Plug-in Hybrid ด้วยนะครับสำหรับคันนี้นะครับเป็นโปรแกรมการเคลือบแก้วแบบ Mega Ceramic นะครับเพิ่งส่งรถในช่วงตอนบ่ายๆนะครับบ่ายโมงครึ่งมั้งแล้วก็คันนี้จะบอกว่าเรียบร้อยก็ถือว่าเรียบร้อย กำลังดีเลยนะครับไม่เยอะนะครับงานไม่มากเพราะว่าเป็นรถใหม่นะครับแต่ว่าไม่ใช่ป้ายแดงนะแต่ถ้าลูกค้าคงใช้มาสักระยะหนึ่งนะครับแต่ว่าตัวรถเนี่ยตอนเข้าไปทำงานแล้วก็ค่อนข้างเรียบร้อยอย่างที่ท่านท่านผู้ชมได้เห็นกันนะครับคันนี้ครับเป็นโปรแกรมการเคลือบแก้วแบบ Mega Ceramic อะเดี๋ยวเราพาไปดูรอบคันรอบคันก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราพาจะมาดูอีกอย่างหนึ่งนะในตอนที่เราเคลือบเข้าไปเนี่ยเราเคลือบตัวไหนลงไปนะครับเดี๋ยวพามาดูนะครับ สารเคมีที่เราเคลือบบนรถตอนนี้อยากจะพามาดูความเงางามนะฮะของตัวรถนะครับที่หลังจากการเคลือบแก้วเสร็จแล้วหนึ่งเบอร์นะครับกับเบอร์แรกนะ เอ็น วัน นะฮะสารเคมีตัวนี้นะหรือว่าตัวน้ำยาเคลือบแก้วเบอร์แรกของเราเนี่ยนะครับ จะทำให้สีมีความแข็งและตึงขึ้นนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเราเอาเราเอาน้ำยามาให้ดูแอดมินแอดมินรบกวนช่วยเอา อ่า แป้นของคันที่แล้วมาให้ดูดีกว่านะครับแล้วก็เอาขวดน้ำยาของคันก่อนหน้านี้มาให้ดูด้วยนะครับเราจะได้เห็นกันว่าน้ำยาของเราเนี่ยเบอร์แรกอ่ะมีความแข็งมีความใสแล้วก็ปฏิกิริยามันเป็นยังไงเดี๋ยวเราพาไปดูรอบคันก่อนนะระหว่างที่แอดมินกำลังกำลังลงมานะมันจะช้านิดนึงประมาณสิบกว่าวิเนาะถ้าเราพูดกันอยู่เนี่ยแอดมินจะได้ยินช้ากว่าเราหรือว่าผู้ผู้ชมจะได้ยินช้ากว่าผมนิดนึงนะครับ อันนี้พามาดูรอบคันนะครับก็การเตรียมผิวเนี่ยอันนี้เรียบร้อยแล้วแต่ว่าในจังหวะช่วงเย็นเนี่ยโชคดีนะถือว่าได้เห็นความเงางามนะครับก่อนที่เราจะพามา ตรวจสอบงานกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคันนี้นะ เอ็กซ์ ซี หกสิบ นะครับเป็นตัว นี่ R Design ด้วยนะครับเป็นตัว R Design ด้วยนะครับเป็นตัว Limited ตัวหนึ่งเหมือนกันที่ทาง Volvo เหมือนเหมือนกับเอ่อ เอ เอ็ม จี โอเคลองเข้ามาดูครับสำหรับตัวนี้นะฮะ น้ำยาเบอร์แรกเนี่ยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเอา Volvo เข้าไปเลยครับ เอาเอาเข้าไปเลย นี่น้ำยาเบอร์แรกที่อยู่บนตัวรถก็คือตัวนี้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมาเปิดให้ดูนะครับเดี๋ยวผมถือกล่องให้แล้วแอดมิน บิดบิดขวดเลยนี่ครับนี่ครับ สังเกตนะโอ้นี่อันนี้คือของของคันที่แล้วนะครับมันก็จะแบบแข็งแข็งอย่างนี้เป็นผลึกหูนี่เยอะเลยเนี่ยไม่ใช่คันที่แล้วแล้วเนี่ยอันนี้คือน่าจะแข็งมาสักระยะแล้วน้ำยาของตัวเนี้ยเวลาแข็งมันจะเป็นผลึกอย่างนี้นะครับอันนี้ที่ขวดนะหลายๆท่านที่มาที่ร้านก็จะเห็นนะครับว่าน้ำยาเคลือบแก้วของเรานะครับเวลาแข็งตัวเนี่ยมันก็จะเป็นผลึกลักษณะอย่างนี้นะครับซึ่งนะฮะมีอยู่จริงแล้วก็เออนี่พาดูที่ขวดพาดูที่ขวดจะเห็นเป็นผลึกคริสตัลนะครับ ที่ขัดที่ขอบขวดเลยอันนี้คือคือของของแท้จริงๆนะครับแล้วก็ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงนะครับหลายๆคนจะสงสัยว่าอยู่ในห้องนะครับห้องอบเนี่ยแล้วรู้ได้ไงว่ามันแข็งนะครับ เนี่ยจะรู้ได้ยังไงนะเรามีตัวนี้ฮะ indicator ตัวนี้ที่ว่าเอาไว้เวลาฉาบที่ไปตัวรถนะครับ มันก็จะแข็ง เดี๋ยวเราแกะให้ดูครับว่าตอนที่มันแข็งแข็งยังไงนะฮะ นี่ครับสำหรับน้ำยาตัวนี้นะ เอ็น วัน นะ นี่อ่าเห็นไหม รูปรูปทรงของมันเนี่ยคืออยู่ค้างอยู่ท่านี้เลยนะครับเห็นปะมันก็จะแข็งมากนะครับแล้วดีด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 ให้ฟังดีดให้ฟัง ดีดแป๊บนึงนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไมค์ไปเจ็บใกล้ๆนะครับ อ่ะลองดีดให้ฟัง เนี่ยเป็นเป็นการ์ดเลยนะครับเห็นไหม โอเคตอนนี้เป็นที่ท่านเห็นนะครับ ก็เสร็จสิ้นกระบวนการนะครับที่ที่ที่ท่านหลายๆคนอยากจะรู้กันนะฮะก็น้ำยาเคลือบแก้วของเราเพียงเบอร์แรกนะครับก็มีความแข็งความหนาขนาดนี้นะตัวน้ำยา mega shield นะครับตัวนี้ครับนี่ครับตัว เอ็น วัน นะครับ ยังไม่จบนะเดี๋ยวคัน Volvo คันนี้เราจะต้องอีกลงอีกหนึ่งเบอร์คือ เอ็น ทู นะฮะซึ่งน้ำยาเบอร์ที่สองเนี่ยจะทำให้ความรื่นความเงาใสเด่นชัดขึ้นมาอีกสำหรับเบอร์แรกเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเวลาเขาแข็งก็จะมีอัตราการตึงผิวระดับหนึ่งทำให้ผิวสีเนี่ยมีความคมมีความ sharp ขึ้นอีกนะฮะถ้าอยู่ใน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 ศัพท์ของการแต่งภาพนี่คือ sharp ขึ้นนะครับ ฮะ และดูมีมิติมากขึ้นยิ่งสีรถของตัว Volvo นะฮะ Volvo ไม่ว่าจะเป็นตัวไหนก็ตามนะสีของเขานี่คือมหัศจรรย์ความสวยงามมากไม่ต้องเป็นตัวพิเศษนะครับคือตัวปกติเนี่ยแหละนะครับแต่ว่าเฉดสีของแต่ละแต่ละคันของเขาเนี่ย คือเขาให้มาให้มาค่อนข้างดีเลยแหละกับสีรถของเขาแต่ละแต่ละตัวตรงนี้หน่อยนึงนะเหมือนจะไม่หมดนะ ใช่ใช่ อ่า ดูสีเขาซะก่อนนะครับสวยงามจริงๆนะฮะ อ่า เห็นไหมครับ เดี๋ยวเราจะปรับอินฟราเรดลงมาระดับหนึ่งนะฮะแล้วก็ปิด เราจะอบที่ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ ทำให้น้ำยาเคลือบแก้วเนี่ยสามารถแข็งตัวได้อย่างที่ท่านเห็นเมื่อสักครู่นี้นะที่ปากขวดส่วนใหญ่เราไม่ได้เอามาอบนะเราจะปล่อยทิ้งไว้ประมาณวันถึงสองวันแต่คันแต่ขวดเมื่อสักครู่นี้ไม่น่าสองวันเป็นขวดก่อนหน้านี้หลายวันแล้วเวลามันแข็งก็จะแข็งแข็งแข็งเลยนะครับซึ่งตัวน้ำยาเคลือบแก้วพวกนี้ก็อยู่บนตัวรถเนี่ยก็จะแข็งอย่างที่ที่ท่านเห็นเมื่อสักครู่นี้แหละแต่อาจจะไม่ได้หนาขนาดนั้นแต่ว่ามีส่วนหนึ่งนะครับ ที่มันอยู่ในสีผิวนะครับทำให้สีผิวมีความแข็งแรงขึ้นตึงขึ้นนะฮะ แน่นอนครับมันจะแข็งแรงขึ้นด้วยเช่นกันนะอย่างปกติเวลาสีมันตึงเนี่ยสีมันจะแข็งขึ้นนะครับปิดได้เลย โอเคนะครับสำหรับวันนี้มิกกี้ RPM Auto Detailing นะฮะต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ กับภาพอันสวยงามการทำงานแบบต่อเนื่องหลายๆคนว่าทำอะไรบ้างนะครับถ้าท่านได้มาดูไลฟ์สดของผมท่านจะตอบได้เลยว่าโอเคเขาทำอะไรบ้างเขารู้หมดเลยนะครับเพราะว่าเราทำให้ท่านดูอยู่ทุกช่วงจังหวะของที่การทำงานเลยทีเดียวนะครับขอขอบคุณท่านผู้ชมกันอีกทีครั้งครับวันนี้มิกกี้ RPM Auto Detailing ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ